20เท่าไหร่นะคุณจอย
24
24 เมษายน 2564 นะครับก็วันนี้เผอิญคุณจอยนะครับลูกความผมนะครับผมก็เป็นลูกความผมมา7 ปีแล้วล่ะก็มาหาผมที่สำนักงานเผอิญมีการทำสัญญาอะไรกันในคดีนิดหน่อยแต่ว่าประเด็นวันนี้ในเมื่อคุณจอยมาแล้วก็เลยบอกคุณจอยช่วยกันทำมาหากินหน่อยก็จะสัมภาษณ์คุณจอยว่าทำไมถึงต้องมาเป็นลูกความผมมีคดีอะไรเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะครับเป็นลูกความกันมากี่ปีแล้วคุณจอย
7 ปีค่ะ
7 ปีคดีที่ผมทำให้คุณจอยนี่ตั้งปี
57ค่ะ
2557ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่จบนะนี่วันนี้ปี64แล้วทำกันมา7
ใช่
ปีแล้ว ก็เลยถามคุณจอยว่ามีเรื่องอะไรทำไมต้องมาใช้ทนายอย่างผมมีเรื่องอะไรคดีอะไร
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจค่ะเพราะว่า คดีก็คือเพื่อนยืมเงินไป3 ล้านค่ะ 3 ล้านก็
เท่าไหร่ 3 ล้าน
เพื่อนกันอะเนาะก็ไม่ได้ทำสัญญาตอนแรกแล้วก็มาทำสัญญานิดหน่อยแต่ก็ยังไม่รัดกุมพอก็
เดี๋ยวตรงนี้หยุดก่อน
ค่ะ
คุณดูความใจถึงของลูกความผมให้เพื่อนยืมเงิน3 ล้านบาทโดยไม่ได้ทำสัญญา โอ้โหใจ คนอย่างนี้คือคนใจถึงเลยเนี่ยแหละคนที่มีคุณสมบัติที่เป็นลูกความผมคือผมจะกำลังจะบอกคุณทุกคนว่าในการกู้ยืมเงินนะครับถ้าจะให้ใครกู้ยืมเงิน ต่อให้เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรเนี่ยเขาจะเอาตังเราไปเนี่ยต้อง3 ล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นผมแนะนำ ให้ทำสัญญานะครับเพราะตามกฎหมายการจะฟ้องคนได้เนี่ยจะต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อผู้กู้เป็นสำคัญ คราวนี้ไอ้คดีเนี่ยตอนที่เขามีเรื่องกันเนี่ยให้กู้ไป3 ล้านเนี่ยเขาบอกผมเนี่ยเขายังไม่ทำสัญญากู้กันเลยผมแนะนำยังไงทีแรกแล้วผมแนะนำยังไง
ก็แนะนำให้ไปทำสัญญาค่ะก็
แล้วไปทำจึงได้ไป
ถึงได้ไปทำสัญญาตอนนั้น ก็
แล้ว
ได้สัญญามาแต่ก็ ไม่คือมันข้อความในสัญญามันยังไม่ครบถ้วนเพราะไปทำกันเอง
คือทีแรกอ่ะผมบอกแนะนำให้เขานะไปทำสัญญาแล้วตัวลูกหนี้น่ะบอกเขาจะตีเช็คให้
อืม ค่ะใช่ใช่
ผมก็บอกให้เขาไปเขียนกันเองเพราะเขาไม่ได้จ่ายเงินตอนนั้นเขามาปรึกษาเขาไม่ได้จ่ายเงินค่าจ้างผมไป คราวเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเวลาเขาเขียนเสร็จพอเขียนเสร็จคุณจอยเอาสัญญามาให้ผมสำรวจดู
ก็เขียนว่าเป็นเช็คค้ำประกันเงินกู้ อืม
ตรงนี้ผมก็เลยบอกเพื่อนอยู่ก่อนเลยว่า คือทีแรกนะเขาบอกเขาตีเช็คเนี่ยเช็คตัวเนี้ยนะถ้าเกิดว่าเช็คอยู่ในสัญญากู้เนี่ยถ้าเกิดคุณลงในเช็ค เวลาคุณไปทำสัญญากู้แล้วเขาตีเช็คมาให้เนี่ยแล้วคุณไปลงในสัญญาว่าเป็นเช็คค้ำเนี่ย คุณถ้าเกิดเช็คเด้งเนี่ยคุณก็จะฟ้องอาญาเช็คไม่ได้เพราะเป็นเช็คค้ำไงมันก็เลยผิดพลาดตรงนี้มาก่อนแล้วผมก็บอกเฮ้ยไปเขียนอย่างนี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อย ไอ้เรื่องเช็คไม่เป็นอาญาเช็คแต่ว่ามันก็ยังได้เรื่องของมีสัญญากู้ยืมซึ่งไว้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องได้อ่ะพอผมแนะนำให้ไปทำสัญญาก็ไปเขียนกันเองก็ได้สัญญามาหลังจากได้สัญญาแล้วมียังไงเป็นยังไง
กู้ยืมจริง